สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีตุล Libra ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายน ถึง 23 ตุลาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16-31 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ 1 ดาบ The Empress 4 ดาบ The World อัศวินถือไม้เท้า 1 ไม้เท้า 10 เหรียญ 2 เหรียญ Temperance 2 ถ้วย ช่วงนี้ค่อนข้างจะดูใจร้อนรุกลี้ลุกลน ค่อนข้างจะไม่อยู่นิ่ง แล้วก็ค่อนข้างจะ เชื่อตัวเองเป็นหลัก เอาตัวเองเป็นหลัก ไม่เชื่อมั่นใคร จะทำอะไรก็เอาแต่ใจ ให้ระมัดระวังไว้บ้าง เพราะบางทีอาจจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาจากภายนอก หรือมาจากที่ระยะไกลๆ แต่ว่าปัญหาก็อาจจะค่อยๆแก้กันไป ปล่อยวางบ้างถ้าแก้ไม่ได้ บางทีก็ต้องเดินทางสายกลาง การเรียนการศึกษา ค่อนข้างช่วงนี้จะมีปัญหาจุกจิกเยอะแยะ อาจจะเป็นปัญหาจากภายนอก ไม่ได้เป็นปัจจัยหรือปัญหาจากภายใน อาจจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือค่อยๆแก้ปัญหากันไป สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต วิศวกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ภาษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ เศรษฐศาสตร์ วิทยาการจัดการ การบริหาร การบัญชี ธุรกิจ การเงิน การจัดการ การบริหารธุรกิจและการบัญชี วิทยาการจัดการ การศึกษาที่เกี่ยวกับทางด้านการต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นได้ว่าเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ สังคมศาสตร์ในช่วงยุคโบราณ การงานอาชีพ งานค่อนข้างที่จะต้องมีปัญหาหยุมหยิมจุกจิก แล้วก็มักจะมีปัจจัยจากลูกค้า หรือเสียงเรียกร้องจากลูกค้าหรือผู้รับบริการค่อนข้างที่จะ ต้องการที่จะให้แก้ปัญหาหยุมหยิมเยอะแยะมากมาย อาจจะต้องค่อยๆแก้ปรับกระบวนการขั้นตอนกันไป การงานอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวิศวกร นักสถาปนิก นักตกแต่งภายในภายนอก นักโครงสร้าง นักวิชาการ นักวางแผน นักวิเคราะห์ นักขุดค้นเกี่ยวกับโบราณคดี โบราณสถาน นักประวัติศาสตร์ นักซ่อมแซมบูรณะของเก่าหรือสถานที่โบราณ นักการเงิน นักบัญชี พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในออฟฟิศ อาจจะอยู่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อลูกค้า โดยทางโซเชียล หรือทางด้านสื่อต่างๆ การเงิน เงินรายได้รายรับ มีทั้งรับประจำหรือเป็นเงินประจำหรืออาจจะรับเป็นก้อนเป็นงวด ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็จะมีการวางแผนการใช้จ่าย ใช้จ่ายอย่างจำเป็นเท่านั้น เงินเก็บมีบ้างเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นไปได้ว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือของที่มีค่าเก็บเอาไว้จะดีที่สุด ในส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง แล้วก็ไม่มีโชคจากการลงทุน ส่วนใหญ่จะได้มาจากการทำงานเท่านั้น สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังให้ดีอาจจะมี อาการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน อาจจะไม่ได้โหมงานหนัก แต่อาจจะมีโปรเจกต์เข้ามาหลายตัว หรือมีจ็อบงานเข้ามาเรื่อยๆต่อเนื่องไม่ได้หยุดพัก แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเจอสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดีค่อนข้างจะ ร้อนจัดหรือหนาวจัดเย็นจัดหรืออาจจะฝนตก สลับกับ แดดจัดร้อนจัดกันภายใน1วันก็จะทำให้เกิดร่างกายปรับตัวไม่ทัน อาจจะเป็นอาการเป็นลมวูบ หรือสลบหรือหลับไปโดยไม่รู้ตัว ในส่วนของอุบัติเหตุก็อย่างที่บอกก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสภาพแวดล้อม แล้วก็สภาวะการพักผ่อน ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอก็จะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าจะเกิดก็ไม่ได้เป็นอุบัติเหตุใหญ่ถึงขั้นจะต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด อาจจะพบเจอจากญาติสนิทมิตรสหายพ่อแม่พี่น้องแนะนำมาให้ ค่อนข้างจะดูเป็นคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิใกล้เคียงกัน อาจจะดูเป็นคนที่มีตรรกะมีหลักการมีเหตุผล หรืออาจจะบ้างานหรือเป็นคนขยัน หรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มุ่งมั่นในเรื่องของการเรียนการงานซะมากกว่า แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะออกข่าว แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ลักษณะดูเพรียวหรือผอมเพรียว ก็ยังต้องดูกันไปก่อนในส่วนของคนที่ไม่โสด ยังรักกันดีหวานชื่นกันดี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ช่วยกันประหยัดเงินประหยัดทอง เพื่อที่จะได้เก็บเงินเอาไว้สร้างฐานะหรือซื้อ ทรัพย์สินสินทรัพย์เก็บเอาไว้หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า ซื้ออสังหาริมทรัพย์อย่างบ้านหรือที่ดินเก็บกันเอาไว้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยจะเป็นช่วงที่พยายามช่วยกันเก็บเงินเก็บทอง